กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พบกับก้องชาแนลเช่นเคย มาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องเครื่องรางทั่วฟ้าเมืองไทยเหมือนเดิม อย่าลืมกดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับฆราวาสหนึ่งท่านที่โด่งดังมากทางอีสานใต้ ท่านมีนามว่าอาจารย์เปล่ง บุญยืน ประวัติอาจารย์เปล่ง บุญยืน จอมขมังเวทย์มหาเสน่ห์แห่งแดนอีสานใต้ ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2464 ขึ้น2ค่ำ เดือน7 ปีระกา ที่อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ อาจารย์เปล่ง บุญยืน ท่านเคยเล่าว่า สมัยที่ท่านเป็นนักศึกษา ได้หลบหนีเข้าป่า เนื่องจากขณะนั้นมีเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมือง รัฐบาลได้กวาดล้างคนที่มีความคิดเห็นต่าง และท่านถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกคอมมิวนิสต์ ท่านจึงหลบหนีเข้าป่าไปเจอท่านอาจารย์ภา มีเชื้อสายเขมร และเป็นพระที่มีวิชาอาคมแก่งกล้า ขลังมาก ท่านอาจารย์ภาได้ชักชวนท่านอาจารย์เปล่งให้บวชด้วยกัน ท่านจึงตัดสินใจบวชออกเดินธุดงค์ไปทั่วป่าลึกทั้งในเขตสุรินทร์ ศรีสะเกษ กระทั่งฝั่งเขมรและลาว ท่านฝึกจิตเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อยู่กลางป่าเป็นเวลา 10 ปี ท่านต้องกินเผือกกินมันแทนข้าว นอนในถ้ำที่มีงูเห่าชุกชุม และนั่งสมาธิเป็นประจำ ท่านเล่าว่างูเยอะมาก แต่ไม่สามารถทำอะไรท่านได้ เพราะท่านก็มีวิชาอาคมไว้ป้องกันตนเหมือนกัน ท่านอาจารย์ภาเคยขอร้องท่านให้บวชตลอดชีวิตด้วยกัน แต่ท่านไม่สามารถทำได้ เพราะท่านมีครอบครัวแล้ว และเมื่อถึงเวลาอันสมควร ท่านจึงขอลาสิกขากลับมาสู่เพศฆราวาสอีกครั้งในปี พ.ศ. 2492 หลังจากนั้นอีก 6 เดือนต่อมา ท่านก็สอบบรรจุเป็นครูเริ่มชีวิตข้าราชการ แต่นั้นมาจนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนมัธยม ด้วยความสามารถทางจิตของท่าน ทำให้ท่านเสกอะไรก็ขลังมีพลังไปหมด ทำแบบรู้แจ้งเห็นจริง เชื่อถือได้พิสูจน์ได้ คนในเขตอีสานใต้ต่างรู้ซึ้งถึงกิตติศัพท์ของท่านดี มีครั้งหนึ่งชาวบ้านได้เชิญท่านเป็นเจ้าพิธีในงานเปิดสะพานแม่น้ำมูล ท่านได้นั่งบริกรรมอยู่บนเรือ ขณะที่ท่านนั่งบริกรรมอยู่นั้น ได้มีปลาจำนวนมากกระโดดขึ้นเต็มลำเรือ ทำให้ชาวบ้านจำนวนมากที่มาร่วมพิธีต่างตะลึงไปตามๆ กัน จนเป็นที่เลื่องลือระบือไกล เป็นที่รักใคร่และศรัทธาของชาวบ้านมาจวบจนทุกวันนี้ เครื่องรางหรือวัตถุมงคลที่ท่านสร้างนั้นมวลสารหลักๆ คือผงพราย ท่านบอกว่าถ้าใครโดนคุณไสยมาพรายจะถอนออกให้ และกันคุณไสยมนต์ดำได้ด้วย อีกทั้งเป็นมหาเสน่ห์อย่างแรง ท่านบอกว่าใช้พระท่านนั้นคุ้มครองตัวได้แน่นอน ย้อนไปในระหว่างที่ท่านบวชได้ธุดงค์ติดตามพระอาจารย์ภาอยู่นั้น ท่านได้ศึกษาวิชาอาคมจากพระอาจารย์ภาจนหมดสิ้น ทั้งคงกระพันและเมตตาว่านยาต่างๆ วิชาที่สำคัญอีกอย่างคือ วิชาทางพราย ซึ่งน้อยคนนักที่จะเรียนสำเร็จ วิชาทางพรายของท่านอาจารย์เปล่งนั้น ท่านทำเพื่อสงเคราะห์เพื่อมนุษย์และเป็นการสร้างกุศลแก่พรายเอง พรายที่นำมาทำผงพรายเป็นผงพรายที่พลีด้วยความสมัครใจ ไม่ได้บังคับแต่ประการใด ท่านอาจารย์เปล่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางไสยเวท ท่านได้สยบวิญญาณก่อนจะให้วิญญาณนั้นๆรับศีลพรทำให้เขาได้อยู่ดีมีสุข แล้วจึงนำกระดูกมาบดเสกกำกับด้วยคาถาให้มีผลทางด้านเมตตามหานิยม ท่านอาจารย์เปล่งท่านสร้างด้วยเมตตาธรรมจึงปลอดภัยไม่เข้าตัวบางเรื่องทางคุณพระท่านสงเคราะห์ไม่ได้ เพราะติดข้อบังคับพระธรรมวินัย บางอย่างฆราวาสจึงเสกได้ขลังกว่าพระอย่างเช่น มหาเสน่ห์ดลจิตดลใจคนประมาณนั้น ท่านอาจารย์เปล่งได้ใช้วิชาอาคมต่างๆ ที่ร่ำเรียนมาสงเคราะห์ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากมากมายอาทิเช่น สมัยที่ท่านยังรับราชการอยู่มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งถูกงูกัด จะไปโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทัน พ่อแม่จึงพามาหาท่านให้ช่วยรักษา ท่านก็เมตตาเสกเป่าพ่นให้เป็นที่อัศจรรย์ เด็กหายจากพิษร้ายรอดตายหลังจากนั้นมากิตติศักดิ์ของท่านก็แพร่ออกไปชนิดที่เรียกว่า ไม่ว่างูชนิดไหนจะมีพิษมากน้อยเท่าไร ถ้าสามารถมาถึงมือของท่านได้รับรองว่ารอดทุกราย ส่วนทางเมตตาก็มีปรากฏอยู่เนืองๆ ครั้งหนึ่งมีเพื่อนครูไปหลงรักสาวแต่สาวเจ้ากลับไม่เล่นด้วย เสียใจจนคิดฆ่าตัวตาย อาจารย์เปล่งเมื่อทราบเรื่องโดยตลอด แล้วจึงขอคำมั่นสัญญาจากเพื่อนครูและรับปากที่จะช่วยเหลือ จากนั้นก็เสกสิ่งของให้ไปเพื่อนครูของท่านก็สมหวังในระยะเวลาต่อมา ความรู้สึกความสามารถของท่านไม่แสดงออกมามากนัก ติดที่เพื่อนเป็นครูกลัวจะเป็นที่ครหานินทา ว่างมงายไร้สาระจนกระทั่งท่านเกษียณอายุ ท่านอาจารย์เปล่งจึงสร้างพระเครื่องและเครื่องรางของขลังอย่างจริงจังจนเป็นที่นิยม อย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงผู้ศรัทธาผู้บูชาวัตถุมงคลและเครื่องรางของท่านแล้วแต่มีประสบการณ์มากมาย พระเครื่องที่ท่านอาจารย์เปล่งสร้างครั้งแรก เป็นพิมพ์พระขุนแผน ผู้ที่ได้รับแจกไปจากท่านต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันหมดว่า เป็นสุดยอดทางเมตตาจริงๆ กรรมวิธีการสร้างและเสก ท่านอาจารย์เปล่งได้ชี้แจงรายละเอียดให้ทราบโดยไม่ปิดบังดังนี้ว่า มวลสารที่ท่านใช้ส่วนใหญ่จะเป็นว่าน108ชนิด และยังมีว่านพญาที่สำคัญอีกมากมาย อาทิ พญากาหลง พญางิ้วดำ พญาเครือหลง พญาสาลิกา พญาตะเคียนหิน พญาแกแล ผงพายกุมารรีดแฝด ผงจินดามณี กาฝาก108สีผึ้ง มหาเสน่ห์พระอาจารย์ภา มวลสารต่างๆที่กล่าวมาได้รับการปลุกเสกจากพระอาจารย์ภา ผู้ปรมาจารย์ของท่าน แล้วจึงกำหนดฤกษ์งามยามดีกดพิมพ์หมดฤกษ์ก็หยุด ในครั้งแรกนั้นท่านสร้างไว้จำนวนไม่มากนัก แต่ไม่เกิน100องค์ เมื่อการสร้างเสร็จสิ้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการปลุกเสก ท่านใช้เวลาการปลุกเสกนาน3 เดือนจนกระทั่ง พระขุนแผนทุกองค์เคลื่อนไหวพลิกไปพลิกมาจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่พระขุนแผนรุ่นแรกถูกขนานนามว่า พระขุนแผนมหาเสน่ห์ เพราะพุทธคุณด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม มหาละลวยแรงมากเป็นพิเศษจนเป็นที่แสวงหาของศิษย์ และเมื่อพระขุนแผนรุ่นแรกหมดไปลูกศิษย์หลายคนหลายคณะที่ไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของจึงขอร้องให้ท่านสร้างขึ้นอีก ซึ่งท่านเมตตาก็สร้างให้ตามประสงค์ จนถึงปัจจุบันมีมากถึง6รุ่น แล้วเรียงตามลำดับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ป.1 2 ขุนแผนชมตลาดป.2 3 ขุนแผนสยบมาร 4 ขุนแผนสะกดทัพ 5 ขุนแผนพลาย59ตน 6 ขุนแผนจอมสุรินทร์นี่คือสุดยอดขุนแผนที่ท่านอาจารย์ได้สร้างขึ้นมา พระขุนแผนของท่านทุกรุ่นนับว่าไม่เคยสร้างความผิดหวังให้ใครเลย ผู้ที่เคยใช้แล้วต่างยอมรับทุกราย รุ่นที่ศิษย์ขอร้องให้ท่านสร้างให้โดยเฉพาะในปีนี้ ปีพ.ศ. 2543 ท่านได้สร้างพระสมเด็จจอมสุรินทร์ขึ้นมาตามคำเรียกร้อง ของคณะศิษย์ที่อยากได้พระเครื่องที่มีพุทธคุณด้านค้าขายโชคลาภโดยเฉพาะ ส่วนเครื่องรางของขลังท่านได้สร้างไว้มากมายหลายชนิดอาทิเช่น อินคู่มหาเสน่ห์ รักยม ลูกอมเพชรกลับ ตะกรุดพญางูเหลือม ปลัดขิก และอีกหลายๆรายการที่ไม่ได้เอ่ยนาม นี่คือเรื่องราวประวัติความเป็นมาอาจารย์เปล่งบุญยืน สุดยอดเครื่องรางมหาเสน่ห์ ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ